สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด หก คู่นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรา สอง คนจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง คู่ที่พวกเรา สอง คนไม่ได้ทำเนี่ยนะครับ จะไปสรุปให้ฟังใน twenty-three Mania Recap ในวันถัดไปไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเช่นเคยนะครับการติดตามทุกวันทุกคืนครับ ช่วยคอมเมนต์ ช่วยให้กำลังใจ ช่วยติ ช่วยชมอะไรก็แล้วแต่ครับ พวกเรารับฟังทุกคนเลย มุ่งหน้าไปสู่แสนซับด้วยกันนะครับเรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับ ผ่าน League Pass แล้วก็บ้านเราเช่นเคยครับ True Vision กับ เอ็น บี เอ App ครับ ผู้ถ่ายทอดอย่างถูกลิขสิทธิ์ในประเทศไทย นั่นคือ Golden State Warriors นะครับ เดินทางไปเยือน Minnesota Timberwolves ครับ
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ สี่ และก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ สาม ครั้งแรกนะคะเป็น Golden State Warriors ชนะไป สอง ครั้งแล้วก็แพ้ หนึ่ง ครั้งค่ะ วันนี้ค่ะ Warriors ยังไม่มีเคลย์ทอมสันนะคะพวกเขาจึงคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมกับที่เพิ่งแพ้ Dallas Mavericks มา ในขณะที่ทีม Wolves ค่ะวันนี้ไม่มี Anthony Edwards นะคะเนื่องจากมีอาการเจ็บเข่าเปิดเกมมาค่ะ Golden State Warriors เนี่ยได้ Andrew Wiggins ที่มีการยิงที่ดีช่วยทำแต้มให้แก่ทีมนะคะร่วมกับ rookie อย่างโมเสสมูดี้ค่ะก่อนที่การยิง สาม คะแนนของ curry เนี่ยจะมาในขณะที่ที Wolves ค่ะพวกเขาได้เกมบุกจากคาร์ลแอนโทนีทาวแล้วก็เกมรับที่ดีนะคะเลยเป็นที Wolves ค่ะที่ออกนำไปก่อนพอเข้าสู่ quarter ที่สองค่ะ Warriors เนี่ยพวกเขาได้เดเมียนลีค่ะช่วยเสริมในการทำแต้มนะคะในบทบาทของทัพสำรองร่วมกับ Stephen Curry แต่ว่าที Wolves สิคะโอ้โหวันนี้มีเกมบุกที่ดีเหลือเกินค่ะทั้งเจ้าแคทแล้วก็เดแอนเจโล russell ทำให้จบครึ่งแรกนะคะที Wolves ออกนำไปก่อน สิบสอง แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ Stephen Curry เริ่มเดินเครื่องในการทำแต้มนะคะไม่ว่าจะเป็นการยิงสามคะแนนหรือการข้ามเข้าไปทำแต้มค่ะพวกเขาค่อยๆไล่มานะคะจนเหลือเพียงแค่หกแต้มเท่านั้นแต่ที Wolves ชุดนี้นะคะไม่ใช่ชุดเดิมแล้วก็แตกต่างจากชุดเดิมมากพวกเขาไม่เคยกลัวเลยค่ะนี่ขนาดขาดแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะคะค่อยๆตอบโต้กลับค่ะนำโดยเจ้าแคทค่ะแล้วก็ดิแอนเจโล russell ปัญหาของ Golden State Warriors นั่นก็คือเกมบุกของแอนดรูว์วิกกินส์ค่ะหายไปตั้งแต่ quarter แรกไม่มีใครคอยช่วยเสริมเกมของ Stephen Curry เลยนะคะและใน quarter สุดท้ายค่ะพวกเขาเจอทีวูฟเดินหน้าไล่อัดค่ะและก็แพ้ไปอีกครั้งผลงานของผู้เล่นในทีม Golden State Warriors ได้ Stephen Curry สามสิบสี่ แต้ม ห้า rebound สี่ assist วันนี้ยิง สาม คะแนนลงไป ห้า ลูกแต่ก็ไม่ไหวค่ะเจเมียนลี สิบห้า แต้ม หก rebound สอง assist ในฐานะสำรองเนี่ยถือว่าพยายามสุดๆแล้วค่ะ Minnesota Timberwolves ได้คาร์ลแอนโทนีทาวสามสิบเก้า แต้ม เก้า rebound วงในวงนอกโดดเด่นมากๆเลยค่ะ D'Angelo Russell ยี่สิบสอง แต้ม สาม rebound เจ็ด assist ช่วยเสริมเจ้าแคทได้เยอะเลยนะคะจบเกม Minnesota Timberwolves เอาชนะ Golden State Warriors ไปได้ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติ สอง ต่อ สอง
สำหรับ Golden State Warriors ในเกมวันนี้นะครับเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆของทีมเนี่ยต่างก็คาดหวังนะครับว่าในวันนี้เนี่ยทีมของพวกเขาจะต้องมีผลงานที่ดีลบล้างเกมแย่ๆนะครับจากที่แพ้ Dallas Mavericks มาล่าสุด และพอเปิดเกมมาเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าแป๊บเดียวเองเนี่ยแอนดรูว์วิกกินส์ที่กลับมาเยือนทีมเก่าของตัวเขาเองเนี่ยมีผลงานที่ดีครับการยิงเนี่ยเข้ามือมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น สอง หรือว่า สาม คะแนน เวลาผ่านไปเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นนะครับเขากดไปแล้วถึง แปด แต้มเราก็คิดว่าโอ้โหวันนี้เนี่ย Stephen Curry สบายแล้วไม่มีเคลย์ทอมสันที่ไม่สบายเนี่ยนะครับรวมไปถึงไม่มีเดรมอนกรีนที่กำลังฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บที่หลังอยู่เนี่ยวันนี้น่าจะมีคนช่วยได้สบายๆแล้ว แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะว่าหลังจาก สาม นาทีของ quarter แรกผ่านไปเนี่ยนะครับเกมของแอนดรูว์วิกกินส์ก็หายไปเช่นเดียวกันครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้แค่ สี่ แต้มนะครับในเวลาที่เหลืออยู่ของเกมการแข่งขัน ถือว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังอีกเกมหนึ่งครับสำหรับ All Star Andrew Wiggins ในส่วนของ Stephen Curry นะครับในเกมวันนี้เนี่ยเขากดไปถึง สามสิบสี่ แต้มนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าการยิงของ Stephen Curry แต่ละลูกเนี่ยมันยากนะครับเพราะว่าเจอทีวูฟเนี่ยตามประกบ สอง บ้างประกบ สาม บ้างเรียกว่าเป็นความชินของแฟนๆ Golden State Warriors ไปแล้วที่จะต้องเห็น Stephen Curry โดนรุมลักษณะแบบนี้ครับโดยเฉพาะในเกมที่ไม่มีทั้งเคลย์ทอมสันแล้วก็ไม่มีทั้งเดรมอนกรีนแบบนี้พอคนอื่นๆไม่สามารถก้าวขึ้นมาช่วย Stephen Curry ได้เนี่ยนะครับนี่คือลักษณะของเกมที่ตัวของเขาจะต้องโดนครับและก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าการยิงในภาพรวมทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น สอง หรือว่า สาม คะแนนของ Stephen Curry เนี่ย drop ลงครับตั้งแต่ที่เดรมอนกรีนเขาบาดเจ็บไป แต่ยังดีที่วันนี้เนี่ยสามารถยิง สาม คะแนนลงไปถึง ห้า ลูก ก็เลยทำให้สถิติในการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย หนึ่ง ลูกของเขาเนี่ยนะครับนับต่อไปครับยืดต่อไปครับเป็นเกมที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เกมติดต่อกันละนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันสิบแปด และก็ยังคงนับต่อไปเรื่อยๆครับในส่วนของ rookie อย่างโมเสสมูดดี้เนี่ยนะครับที่ลงมาแทนเคลย์ทอมสันเนี่ยวันนี้ในช่วง quarter แรกเนี่ยเขามีการปะทะกับคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับแล้วศอกของคาร์ลแอนโทนีทาวน์เนี่ยกระแทกบริเวณดวงตาของเขาครับไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันต่อไปได้ เจ้าตัวต้องออกจากเกมการแข่งขันไปนะครับยังไม่แน่ใจว่าต้องเข้าสู่ concussion protocol หรือเปล่าเพราะว่าโดนกระแทกแรงเหมือนกันนะครับเราต้องมาตามข่าวกันต่อในจุดนี้ คนที่น่าชื่นชมในเกมวันนี้อีกคนนึงนะครับนั่นคือแกรี่เพตัน the second แม้ว่าแต้มของเขาจะไม่สูงนะครับยังมีความผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ turnover หรือว่าการยิงพลาดในภาพรวมต่างๆก็แล้วแต่ แต่ความทุ่มเทในการลงสนามของเขาครับโดยเฉพาะการเล่นเกมรับเนี่ยยังถือว่าเป็นจุดขายของแกรี่เพตัน the second จริงๆนะครับแต่ปัญหาที่ชัดเจนเหลือเกินนะครับสำหรับ Golden State Warriors นั่นคือเควอนลูนี่วันนี้เนี่ยไม่สามารถต้านทานและก็เล่นเกมรับใส่คาร์ลแอนโทนีทาวน์ได้เลยครับเขาเป็นรองคาร์ลแอนโทนีทาวน์แบบเห็นได้ชัดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวงในหรือว่าวงนอกก็แล้วแต่ ในส่วนของทัพสำรองนะครับเดเมียนลีเนี่ยถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ก้าวขึ้นมาช่วยทีมได้เป็นอย่างดีครับการยิงการข้ามทุกอย่างวันนี้ถือว่าเสริมแต้มให้กับพี่เขยอย่าง Stephen Curry เต็มที่แล้วล่ะครับแต่ในส่วนของคนอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานคูมิงกาหรือจะเป็นจอร์แดนพูลก็ตามแต้มของเขาทั้งคู่เนี่ยสามารถทำถึง สอง หลักก็จริงนะครับแต่การยิงวงนอกไม่ทำงานเลยครับยิงลงแค่คนละ หนึ่ง ลูกเปอร์เซ็นต์การยิง สาม คะแนนไม่ค่อยดีอย่างต่อเนื่อง มันก็เลยทำให้เกมของ Golden State Warriors ไม่ไหลลื่นครับนี่คือปัญหาที่ชัดเจนมากๆนะครับในยามที่ทีมของพวกเขาไม่มีทั้งเคลย์ทอมสันและก็เดรมอนกรีนตัวของ Stephen Curry เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดของทีม Golden State Warriors นะครับแต่เดรมอนกรีนเนี่ยเขาก็พิสูจน์เช่นเดียวกันครับว่าเขาคือนักกีฬาที่สำคัญที่สุดครับของ Golden State Warriors ยามที่ทีมขาดเข้าไปเนี่ยโอ้โหความไหลลื่นความต่อเนื่องความสม่ำเสมอเนี่ยหาได้ยากมากๆนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ Golden State Warriors การเล่นเกมรุกในภาพรวมทั้งหมดของพวกเขาเนี่ยตกมาอยู่ในอันดับที่ สิบห้า นะครับส่วนการเล่นเกมรับเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบหก กลายเป็นทีมระดับกลางๆเท่านั้นเองนะครับยังดีที่ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยพวกเขามีผลงานที่สุดยอดเกินอธิบายเหลือเกินก็เลยยังทำให้ตอนนี้เนี่ยรักษาอันดับสองของฝั่งตะวันตกเอาไว้ได้แม้ว่ามองกระจกหลังไปเนี่ยโหเห็นเมมฟิสกริซลี่ลิบๆแล้วนะครับตามไล่บี้มาแบบสุดๆเลยพวกเขาจะหนีหมีภูเขาที่นำโดยจามอแรงได้หรือเปล่าต้องมาติดตามชมกันครับสำหรับเกมหน้ามันแน่นอนครับเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับเช้าวันศุกร์ แปดโมงครึ่งพวกเขาจะเดินทางไปเยือนดัลลัสแมฟเวริกครับมาดูกันซิว่าจะล้างแค้นเกมที่แพ้มาก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่าห้ามพลาดครับหันไปดูในส่วนของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟส์กันบ้างนะครับในเกมวันนี้อย่างที่แอดมินตูนพูดครับว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าซ้ายไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันถือว่าเป็นเกมแรกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเลยนะครับที่พลาดการลงสนามจากอาการบาดเจ็บนะครับในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเขาพลาดการลงสนามทั้งหมด หก เกมแต่การพลาด หก เกมนั้นเนี่ยมาจากเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับไม่ได้เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกจริงๆและการบาดเจ็บเข่าสำหรับนักกีฬาลักษณะแบบแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยถือว่ามีผลมากๆนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยอาศัยพลังในการโจมตีห่วงมากมายเลยครับการข้ามพลังในการกระโดดพอเจ็บเข่าแบบนี้เนี่ยเกมของเขามีผลแน่นอนและถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปเนี่ยในช่วง ห้า เกมหลังสุดเนี่ยนะครับตัวของเขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ สิบจุดสี่ แต้มเท่านั้นเองเชื่อเหลือเกินว่าการบาดเจ็บที่เข่าของเขาเนี่ยรบกวนเจ้าตัวมาโดยตลอดนะครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมาดังนั้นวันนี้เนี่ยพักไปก่อนแบบนี้ดีแล้วล่ะครับเพื่อที่จะได้เตรียมตัวต่อสู้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่นะครับพอทีมขาดกำลังสำคัญไปหนึ่งคนนะครับ Big Three ของพวกเขาก็เหลือ Big Two Big Two นี่ก็คือคาร์ลแอนโทนีทาวกับดีแองเจโล russell ในเกมวันนี้เนี่ยดีแองเจโล russell ในการยิงภาพรวมต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนแรงโดดเด่นอะไรขนาดนั้นแต่เขาไม่ได้หายไปจากเกมเลยนะครับมีการยิงระยะกลางมีการยิงสามคะแนนมีการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็เลยเสริมงานให้กับคาร์ลแอนโทนีทาวได้เป็นอย่างดีในส่วนของทัพสำรองอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าชื่นชมเหลือเกินในวันนี้นั่นคือมาลิกบีสลีย์มาลิกบีสลีย์เนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ยผลงานของเขา drop ไปนะครับแต่ในเกมวันนี้เนี่ยโอ้โหการยิงสามคะแนนนี่เข้ามือเหลือเกินยิงสามคะแนนลงไปถึงหกลูกจบเกมกดไปถึงยี่สิบแต้มนะครับก็เลยทำให้เกมในภาพรวมทั้งหมดของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยค่อนข้างไหลลื่นแต่เครดิตทั้งหมดทั้งปวงในเกมวันนี้เนี่ยต้องยกย่องชื่นชมผลงานการเล่นของคาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ยแหละครับในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นกันชัดเจนเลยนะครับความสารพัดประโยชน์ของคาร์ลแอนโทนีทาวไม่ว่าจะเป็นการข้ามนะครับเข้าไปปิดแต้มหรือจะเป็นการโพสต์วงในการทำแต้มใส่ลูนี่เนี่ยทำแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าพอวงในแน่นๆเนี่ยเจ้าตัวก็สามารถออกมายิงสามคะแนนได้สมกับเป็นแชมป์การยิงสามคะแนนล่าสุดในออลสตาร์เหลือเกินเรียกว่าเต็มไปด้วยความมั่นใจมากๆนะครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมการแข่งขันแบบสองวันติดของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟด้วยนะครับแต่เพื่อนๆลองดูพลังในการต่อสู้ของเขาสิครับมองไปมองมาดูไปดูมาเนี่ยนึกว่า Golden State Warriors ซะอีกที่เล่นสองเกมติดเพราะว่าพลังในการต่อสู้เนี่ยแตกต่างกันเหลือเกินกลายเป็นมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟที่เต็มไปด้วยความคึกครับไม่ว่าจะเอาลูนี่หรือว่าจะเป็นโจนาธานคูมิงกาหรือว่าใครก็ตามครับเอามาประกบใส่คาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆในวันนี้เนี่ยโจมตีโกยแต้มเป็นว่าเล่นเลยนะครับจัดไปถึงสาม สิบเก้า แต้ม เขาขาดไปอีกแค่ rebound เดียวเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นจะกลายเป็น double double ครั้งที่ สิบสาม ติดต่อกันเลยนะครับ ในยามที่เจอกับ Golden State Warriors สิบสอง เกมก่อนหน้านี้เนี่ยคาร์ลแอนโทนีทาวจัด double double ใส่ Golden State Warriors ทุกเกมเลยครับ เรียกว่าผลงานในการเล่นวันนี้นะครับทดแทนการขาดไปของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดได้แบบหมดจดมากๆเลย หลังจากที่ผ่าน All Star Break มาเนี่ยนะครับทีม Minnesota Timberwolves พวกเขาเนี่ยชนะ สาม แพ้แค่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับและต่อสู้กับทีมดีๆ ทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่าง Memphis Grizzlies นี่ก็ชนะมา Cleveland Cavaliers ก็ชนะมาแพ้แค่ Sixers ทีมเดียวที่เปิดตัวของ James Harden และก็มาชนะ Golden State Warriors ในเกมวันนี้อีกนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของคาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ยเขาก็รู้ดีนะครับว่าบรรดาแฟนๆบาสทั้งโลกหรือว่าจะเป็นบรรดาสื่อซะส่วนมากเนี่ยมองทีมของพวกเขาเป็นยังไง รู้ว่าสุดท้ายแล้วทีมของพวกเขาก็คงไม่ได้มีอะไรดีมากมาย นี่คือสิ่งที่คาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ยเขาตั้งใจนะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างผลงานที่ดีครับให้กับทีม เพื่อล้มล้างความคิดแบบนั้นนะครับจากแฟนๆจากสื่อมาติดตามชมกันว่าพวกเขาเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนครับสำหรับเกมหน้านะครับเป็นเช้าวันเสาร์แปดโมงพวกเขาจะเดินทางไปเยือน โอ เค ซี Thunder ครับเราไปต่อที่คู่ใหญ่นะครับถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน ที เอ็น ที แอล เอ Lakers รับการมาเยือนของ Dallas Mavericks ครับ
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง จาก สาม ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติครั้งแรกเป็น แอล เอ Lakers ค่ะที่บุกไปเอาชนะได้ถึงบ้านของ Dallas Mavericks นะคะด้วยการยิง สาม คะแนนในช่วงต่อเวลาของ Austin Reaves ถ้าหากว่าทุกคนยังคงจำได้ค่ะ เปิดเกมมาวันนี้ทั้ง สอง ทีมสู้กันได้เป็นอย่างดีค่ะ แอล เอ Lakers ในการกระจายการทำแต้มที่ดีช่วย lebron ในการทำแต้มได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ Dallas Mavericks ได้ luka doncic เดินเครื่องแต่หัววันเลยค่ะทั้งการข้ามเข้าไปทำแต้มการยัดหัวใส่ดไวท์ฮาวเวิร์ดเป็นไฮไลท์ในเกมวันนี้ และก็เป็น Dallas Mavericks ที่ออกนำไปก่อน พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะ เกมของ Dallas Mavericks เนี่ยก็ยิ่งไหลลื่นมากขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่ luka คนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำแต้มได้คนอื่นในทีมเนี่ยก็ทำได้ดี ไม่ว่าจะเป็นจาเรนบรันสันหรือว่าจะเป็นโดเรนฟินนี่สมิธก็มานะคะ ในขณะที่ แอล เอ Lakers พวกเขาพยายามเกาะแต้มไปเรื่อยๆ แต่ว่าการยิงแล้วก็การเล่นเกมรับเนี่ยไม่ค่อยดีเลยค่ะ
อืม
โดยเฉพาะ russell westbrook เจ้าเก่าเลยนะคะ จบครึ่งแรก Dallas Mavericks ออกนำไปก่อน สิบห้า แต้ม พอเข้าสู่ quarter ที่ สาม ค่ะ แฟนๆ แอล เอ Lakers ก็คิดว่าจะยับนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบนั้นค่ะพวกเขามีการทำแต้มที่ดีเวอร์มากๆนำโดย lebron james ที่ยิงสามคะแนนรัวๆเลยนะคะ ร่วมกับสแตนลีย์จอห์นสันค่ะ แล้วก็มาลิกมังรวมไปถึงคาเมโลแอนโทนีจากที่ตามอยู่กว่า ยี่สิบเอ็ด แต้มเนี่ย พวกเขาสามารถกลับขึ้นมานำได้เฉยเลยอะจนกระทั่งเข้าสู่ quarter สุดท้ายนะคะ แอล เอ Lakers ก็ยังคงครองการนำอยู่ค่ะ จนกระทั่งโดน Dallas Mavericks run ค่ะ สิบเอ็ด ต่อ ศูนย์ โดย luka doncic ที่ทั้งทำแต้มเองแล้วก็ส่งให้เพื่อนทำแต้ม mavs กลับขึ้นมาครองโมเมนตัมแล้วก็การนำค่ะ แล้วก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้แบบปวดใจแฟนๆในสนาม ดู แอล เอ Lakers เล่นในวันนี้แล้วเนี่ยแอดมินตูนไม่แน่ใจนะคะว่าเพื่อนๆได้คิดเหมือนแอดมินตูนหรือเปล่า เหมือนกับดูแล้วเป็น pattern เดิมๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
และผลงานของผู้เล่นในทีม แอล เอ Lakers ได้ lebron james ยี่สิบหก แต้ม สิบสอง rebound ห้า assist พยายามทุกอย่างแล้วจริงๆค่ะ แต่ก็ไม่ไหว คาเมโลแอนโทนี ยี่สิบ แต้ม สาม rebound นำการทำแต้มในทัพสำรองอย่างถึงที่สุด Dallas Mavericks ได้ luka doncic ยี่สิบห้า แต้ม แปด rebound ห้า assist วันนี้ สาม คะแนนไม่ทำงานนะคะ แต่ยังคงทำได้ค่ะในยามที่ทีมต้องการ เจเรนบรันสัน ยี่สิบสอง แต้ม สอง rebound สี่ assist กับอีก สี่ steal ช่วยทีมได้มหาศาลมาก จบเกม Dallas Mavericks เอาชนะ แอล เอ Lakers หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสี่ ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง
สำหรับ แอล เอ Lakers ในเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ สามสิบ จาก หกสิบเอ็ด เกมที่พวกเขามีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกอีกครั้งหนึ่งครับเรียกว่าเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับแฟรงค์โวเกิลเขาก็พยายามหาครับพยายามหาความลงตัวให้กับทีม แต่สุดท้ายก็ยังไม่เกิดขึ้นครับและเกมวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับการเล่นของ แอล เอ Lakers จบลงด้วย pattern เดิมๆเปิดมา quarter แรกเนี่ยต่อสู้ได้ค่อนข้างโอเค quarter ที่ สอง เริ่มแผ่ว quarter ที่ สาม เร่งออกมาได้อย่างดีเหลือเชื่อเลยครับและ quarter สุดท้ายก็แพ้ไปอย่างปวดใจ นี่คือ pattern ของ แอล เอ Lakers ในฤดูกาลนี้เราเห็นแบบนี้เนี่ยนะครับเกมแล้วเกมเล่า ซึ่งในวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับช่วงสอง quarter แรกเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆที่ติดตามชมเกมกันอยู่เนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้โหสงสัยวันนี้จะเละเทะแน่นอนเลย แต่สุดท้ายพอเข้าสู่ quarter ที่ สาม ครับโอ้โหเกมของ แอล เอ Lakers ดีแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ lebron james เนี่ยยิง สาม คะแนนครั้งแล้วครั้งเล่า สาม ครั้งติดเลย ตัวของสแตนลีย์จอห์นสันก็เช่นเดียวกัน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสแตนลีย์จอห์นสันเนี่ยยิง สาม คะแนนลงรวมกันแค่ สาม ลูกเท่านั้นเอง แต่ในเกมวันนี้ quarter สาม quarter เดียวเนี่ยกดไปถึง สาม ลูกเลย ไม่ต่างกับมาลีกมังครับแล้วก็คาเมโลแอนโทนีสองคนนี้เนี่ยถือว่าพยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่เลยนะครับแม้ว่าจะมีความผิดพลาดก็ตาม แต่ความตั้งใจในการทำแต้มการยิง สาม คะแนนการข้ามเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มต่างๆเนี่ยถือว่าพยายามสุดๆ พยายามสม่ำเสมอตลอดทั้งเกมเลย แต่ปัญหาของพวกเขายังคงเป็นเรื่องเดิมๆครับนั่นคือผลงานของ russell westbrook แม้ว่าในเกมวันนี้จะมีสัญญาณที่ดีนะครับสัญญาณที่ดีคือตัวของเขาเนี่ยไม่มี turnover เลยสักครั้งเดียว assist ได้ถึง แปด ครั้งในจุดนี้ขอคารวะให้เลยครับแต่ปัญหาอย่างที่บอกนั่นคือการยิงของตัว russell westbrook เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นของตัวเขาเองนะครับในการข้ามเข้าไปปิดแต้มรอบๆปากห่วง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิง สาม คะแนน ถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยนะครับน้อยครั้งมากๆที่ในยามที่ russell westbrook เขาลุยเข้าไปปิดแต้มแล้วเราจะเห็นเขาโดนบล็อก แต่ในช่วงหลังๆมานี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามการเข้าไปลุยยังไงเนี่ยสุดท้ายมักจะโดนบล็อกครับไม่น่าเชื่อเลยในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นกันจะๆสองถึงสาม ครั้งเลยด้วยซ้ำไป การยิง สาม คะแนนไม่ต้องไปพูดถึงครับไม่มีลุ้นเลย ทีมตรงข้ามเนี่ยกล้าท้าให้ russell westbrook เขายิง สาม คะแนนเลยนะครับถ้าเกิดยิงลงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ แต่ท้าพยายามบอกเออพี่ยิงเลยพี่พี่ westbrook พี่ยิงเลยดีกว่า พอกระเถิบเข้ามาระยะกลางก็ยังคงพลาดต่อเนื่องครับวันนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วยิงไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ field goal russell westbrook หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของเขาก็รู้ดีนะครับว่าผลงานเนี่ยดีไม่มากพอครับเขาจะต้องดีกว่านี้นี่คือสิ่งที่ russell westbrook เขาบอกนะครับซึ่งก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าสื่อแล้วก็แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยก็เข้าใจดีว่าผลงานของ russell westbrook เนี่ยยังไม่ดีเลย แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าเขาจะดีขึ้นเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าสู่โค้งสุดท้ายของฤดูกาลและในช่วงแบบ ยี่สิบ เกมสุดท้ายอะไรประมาณนี้เนี่ยถ้าเกิดยังคงไม่ดีขึ้นไปกว่านี้ได้เนี่ยถือว่า แอล เอ Lakers ลำบากแน่นอนครับแฟรงค์โวเกิลเขาก็บอกนะครับว่าเขาเซ็งแทนทุกคนในทีมเลยครับวันนี้เนี่ยถือว่าต่อสู้ได้เป็นอย่างดีแล้วแต่สุดท้ายแล้วมาแพ้แบบเกมบีบๆแบบนี้เนี่ยมันปวดใจเหลือเกิน และเขาก็พยายามนะครับเขาจะ support แล้วก็สนับสนุน russell westbrook ทุกอย่าง แล้วก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าตัวของ russell westbrook เนี่ยเขาจะต้องดีขึ้นกว่านี้ได้ สิ่งที่สร้างความเซ็งให้กับแฟนๆ Lakers ครับนั่นคือในช่วงต้น quarter ที่ สี่ พวกเขาเนี่ยยังคงนำอยู่ด้วยนะครับช่วง เจ็ด นาทีสุดท้ายของเกมเนี่ยนำ เก้าสิบเจ็ด ต่อ เก้าสิบ สิบสี่ แต่หลังจากนั้นเนี่ยแหละครับโอ้โหโดน Dallas Mavericks เนี่ย run เป็นชุดเลยนะครับเราเห็นความผิดพลาดครับความผิดพลาดที่ว่านี่คืออะไรนั่นก็คือการ turnover จังหวะที่ไม่ควรพลาดนะครับก็พลาดครั้งแล้วครั้งเล่าส่งเสียบ้างติดขัดไปหมดเลยหรือจะเป็น shot selection นะครับการเลือกจังหวะในการยิง เราเห็นจังหวะการฝืนยิง สาม คะแนนนะครับ lebron James ก็ air ball หรือว่าจะเป็นใครก็ตามครับจังหวะที่พลาดเนี่ยพลาดแบบไม่น่าเชื่อเลยนะหรือจะเป็นคนอื่นๆก็ตามครับไม่สามารถทำแต้มให้กับทีมได้เลย ในช่วงท้ายเกมนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นออสตินรีฟเนี่ยเขาโดดเด่นนะครับอย่างเกมก่อนหน้านี้เนี่ยดัลลัสแมฟริกที่แพ้ไปเนี่ยก็เจอออสตินรีฟเนี่ยแหละครับยิงในช่วงต่อเวลาถ้าเกิดทุกคนจำกันได้ แต่หลังจากที่ตัวของแฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาเอาออสตินรีฟเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกนะครับรวมถึงเกมวันนี้ด้วยเนี่ยบทบาทในการเล่นต่างๆของออสตินรีฟเนี่ยกลับดูไม่โดดเด่นเท่ากับตอนที่เขาเป็นตัวสำรองจริงๆนะครับเหมือนอย่างที่แอดมินเคยบอกนะครับว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของตัวเขาก็เป็นไปได้คำว่ากระดูกคนละเบอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับแม้ว่านักกีฬาจะมีพรสวรรค์สูงแค่ไหนก็ตาม แต่บางครั้งความแข็งแกร่งประสบการณ์ในการเล่นต่างๆ พอยืนระยะยาวๆเนี่ยออสตินรีฟเนี่ยโดดเด่นกว่าในฐานะตัวสำรอง ดังนั้นในวันนี้เนี่ยในช่วงท้ายเนี่ยเราไม่เห็นออสตินรีฟอยู่ในสนามทำการแข่งขันเลยนะครับกลายเป็นคนอื่นเนี่ยมีบทบาทที่ดีกว่าเยอะเลย เราก็ต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าพวกเขาจะมีการปรับทัพยังไงกันต่อไป หลังจากนี้เนี่ยเขาจะได้ดีเจออกัสตินนะครับกับเวนเยลแกเบรียลครับเข้ามาเสริมทีม การพ่ายแพ้วันนี้นะครับถือเป็นการพ่ายแพ้เกมที่ สาม ติดต่อกันแล้วนะครับและในช่วง เจ็ด เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ไปถึง หก เกมเลยนะครับโอ้โหสถานการณ์แย่เหลือเกิน เพื่อนๆลองดูผลงานของ lebron James นะครับตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมเป็นต้นมาเนี่ยตัวของเขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ ยี่สิบเก้า แต้ม เก้า rebound เจ็ด assist การยิง field goal เนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ทีมของพวกเขาชนะแค่ หก แพ้ไปถึง สิบห้า ครั้งครับปกติแล้วถ้าเกิด lebron James มีผลงานเป็นแบบนี้เนี่ยทีมที่เขาอยู่เนี่ยส่วนมากจะอยู่ใน top three ของฝั่งตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะวันออกตะวันตกก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูกาลนี้ไม่ใช่จริงๆครับเหนื่อยเหลือเกิน แต่ตัวของ lebron James เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าตราบใดที่เขายังคงอยู่ในสนามยังมีโอกาสลงเล่นเนี่ยตัวของเขาก็มีความหวังนี่คือความมั่นใจของตัวเขา และทีม แอล เอ Lakers เนี่ยก็ยังคงมีโปรแกรมแข่งขันอีกเพียบเลยนะครับเขาก็เชื่อว่าทีมของเขาจะกลับมาได้ และก็บอกเพิ่มเติมนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าทีมของเขาเนี่ยกระจอกเหลือเกิน แต่ก็ยังมีวันถัดไปนะครับต้องสู้กันต่อไป เขาขอเอาเวลาไปเตรียมตัวในการรับศึกดาร์บี้แมตช์ทีมร่วมเมืองกับเจอกับ แอล เอ Clippers ครั้งสุดท้ายของฤดูกาลปกติดีกว่า เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ สิบ โมงเพื่อนๆห้ามพลาดครับหันไปดูในส่วนของ Dallas Mavericks กันบ้างนะครับ ทีมนี้เนี่ยถือว่าตรงข้ามกับ แอล เอ Lakers มากๆ ในขณะที่ แอล เอ Lakers กำลังดิ่งลง ในฝั่งของ Dallas Mavericks เนี่ยโหทะยานขึ้นเลยนะครับภายใต้การโค้ชของเจสันคิด เจสันคิดนี่เขาคืออดีตผู้ช่วยโค้ชนะครับของ แอล เอ Lakers พอเข้าไปรับหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชให้กับ Dallas Mavericks เนี่ยค่อยๆ ปรับปรุงทีมใหม่ครับและตอนนี้เนี่ยก็ค่อยๆ เข้าที่ตามใจที่เขาต้องการมากๆเลยครับโดยเฉพาะการเล่นเกมรับ ตัวของเจสันคิดเองเนี่ยนะครับเขาก็บอกนะครับแล้วเขาก็ยกย่องชื่นชมผลงานของแฟรงค์โวโก เขาบอกว่าตอนที่เขาอยู่กับแฟรงค์โวเกิลที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของ Lakers เนี่ยเขาได้การเรียนรู้การเล่นเกมรับจากแฟรงค์โวเกิลค่อนข้างเยอะเลยล่ะครับพอย้ายมาอยู่กับ Dallas Mavericks ครับเขาก็ค่อยๆ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีมนะครับแน่นอนครับว่า Dallas Mavericks มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนั่นคือผลงานที่โดดเด่นเหลือเกินนะครับของ luka แต่ในภาพรวมทั้งหมดเพื่อนๆต้องชื่นชมการเล่นเกมรับในภาพรวมนะครับของ Dallas Mavericks เอง ถ้าเกิดไม่มีเกมรับที่ดีนำพามาจนถึงจุดนี้ไม่ได้แน่นอนครับพอพูดถึง luka นะครับณเวลานี้เนี่ยตัวของเขาถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้ม quarter แรกนะครับมากที่สุดของลีกในฤดูกาลนี้นั่นคือ เก้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ quarter แรกเนี่ยโอ้โหตัวของ luka เนี่ยเดินเครื่องแต่หัววันเลยแป๊บเดียวทำแต้มถึง สอง หลักแล้วตัวของเขาอาศัยความผิดพลาดนะครับของ แอล เอ Lakers มีการเล่นเกมสวนกลับมีการสร้างจังหวะให้กับเพื่อน และที่สำคัญครับสร้างไฮไลท์ให้กับตัวเขาเอง ในเกมวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเห็นไฮไลท์ปลิวว่อนทั่วโลกออนไลน์เลยนะครับนั่นคือจังหวะที่เขายัดใส่ดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยนะครับโอ้โหมือนี่เงื้อขึ้นไปเลยห่วงแบบเยอะขนาดนี้เลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่า luka จะแจกไฮไลท์ลักษณะแบบนี้ได้ด้วยครับและด้วยการเล่นแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ Dallas Mavericks เนี่ยค่อนข้างมีเกมที่ไหลลื่นกว่า บางช่วงเนี่ยนำห่างถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับแม้ว่าในช่วง quarter ที่สามเนี่ยโอ้โหจะเจอพายุการ run แต้มแบบเป็นว่าเล่นเลยของ แอล เอ Lakers ก็ตาม แต่หลังจากที่ quarter ที่ สี่ เหลืออีก เจ็ด นาทีกว่าๆเท่านั้นเนี่ยแหละครับตัวของ luka เนี่ยเขากลับลงมาในสนามอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ไปเบรกพักหายใจกันสักนิดหน่อย ในตอนนั้นเนี่ยนะครับ แอล เอ Lakers เนี่ยนำอยู่ เก้าสิบเจ็ด ต่อ เก้าสิบสี่ แต่พอ luka ลงมาปุ๊บครับโอ้โหลงมาครองเกมเลยไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มเองนะครับตัวตัวกับ lebron james เดี๋ยวนี้เนี่ยเอาไม่อยู่แล้วนะครับเราเห็นการ fadeaway ขาเดียวถอดแบบมาจากเดิร์กโนวิสกี้เลยนะครับยิงใส่ lebron james สวยงามเหลือเกิน รวมไปถึงการส่งให้กับเพื่อนทำแต้มสบายๆเลยนะครับเรียกว่าตัวของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มด้วยตัวของเขาเองนะครับหรือว่าส่งให้กับเพื่อนเบ็ดเสร็จแล้วรวมเป็น สิบสาม แต้มนะครับจากการ run ในช่วงท้ายเนี่ยสิบห้าต่อ เจ็ด เป็นของ luka เองแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนถึง สิบสาม แต้มครับเพื่อนๆลองคิดดูเอาเองเรียกว่าเขาจัดการ แอล เอ Lakers จัดการ LeBron James แบบเบ็ดเสร็จเลยนะครับในช่วงท้าย quarter ที่ สี่ นี่คือความเหนือชั้นเหลือเกินของ luka ณเวลานี้ จุดสำคัญอีก สอง อย่างนะครับในเกมวันนี้ของ Dallas Mavericks นั่นคือการทำแต้มวงในครับหรือว่า point in the paint point in the paint คือในพื้นที่ สาม วินาทีเนี่ยนะครับทีม Dallas Mavericks เนี่ยเหนือกว่า แอล เอ Lakers ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หกสิบ ต่อ สี่สิบสอง แต้มเพื่อนๆลองคิดดูเอาเองแล้วกัน แม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยการยิง สาม คะแนนในภาพรวมของ Dallas Mavericks อาจจะไม่ค่อยสูงส่งสักเท่าไหร่นะครับแต่เกมของพวกเขาไม่มียวบนั่นเป็นเพราะว่าการทำแต้มวงในอย่างต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยแหละครับและจุดสุดท้ายครับนี่สำคัญเหลือเกิน ณเวลานี้เนี่ยไม่ใช่แค่ luka คนเดียวแล้วนะครับที่จะมาแบกการทำแต้มรายล้อมรอบตัวของเขาเนี่ยมีคนคอยช่วยทำแต้มเสริมเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเจเรนบรันสันโดเรียนฟินนี่สมิธวันนี้เดี๋ยวนี้มีสเปนเซอร์ดินวิดี้เข้ามาอีก แล้ววันนี้ยังได้การเล่นที่ร้อนแรงเหลือเกินนะครับของ The White Power ครับโอ้โหการโจมตีวงในด้านในเนี่ยวันนี้เนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกินกล้ามเป็นมัดๆเลย ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยสามารถคว้าชัยชนะเป็นเกมที่ สอง ติดต่อกันแล้วนะครับและในช่วง สิบ เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะถึง แปด ถ้าเกิดเพื่อนๆมองกว้างออกไปอีกในช่วง ยี่สิบแปด เกมหลังสุดเนี่ยนะครับพวกเขาชนะ ยี่สิบเอ็ด แพ้แค่ เจ็ด เท่านั้นเอง อย่าแปลกใจครับว่าทำไมตอนนี้เนี่ย Dallas Mavericks เข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆน่ากลัวมากๆครับสำหรับเกมหน้านะครับพวกเขาเนี่ยรอรับการมาเยือนของ Golden State Warriors อย่างที่บอกครับเป็นเช้าวันศุกร์ แปดโมงครึ่งสนุกแน่นอนครับห้ามพลาดเลยเนี่ยห้าดาวเต็มๆเลยครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Washington Wizards เอาชนะ Detroit Pistons หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม เป็นชัยชนะที่มีต่อ Pistons สิบสี่ ครั้งติดค่ะในยามที่ทั้งคู่เจอกันในบ้านของ Washington Wizards Boston Celtics เอาชนะ Atlanta Hawks ไปได้ หนึ่งร้อยเจ็ด ต่อ เก้าสิบแปด เจสันเททัมกดไปถึง สามสิบสาม แต้มทดแทนการบาดเจ็บของเจเลนบราวน์ค่ะที่ข้อเท้าพลิกตั้งแต่ต้นเกมได้เลยนะคะ Toronto Raptors เปิดบ้านต้อนรับแฟนๆในสนามในการมาเยือนของ Brooklyn Nets หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยแปด ชนะ Nets สองเกมติดเลยนะคะเนี่ยปิดท้ายกันที่ แอล เอ Clippers เอาชนะ Houston Rockets หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อย ใน quarter ที่ สาม ค่ะ Clippers นี่ครองเกมแบบเบ็ดเสร็จ เป็นยังไงบ้างคะ ทั้งแฟนๆ Warriors ก็แฟนๆ Lakers ค่ะปวดใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรปวดใจแค่ไหนค่ะ
ใช่ครับ
คอมเมนต์มาระบายกับพวกเราได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง และท้ายสุดนี้ค่ะ ไม่พลาดคลิปที่เต็มไปด้วยข้อมูลและก็สถิติค่ะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ ถ้าหากว่า subscribe แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังนะคะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ